Sup boys สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวหรือ react กับ Dev Diary กันนะครับผม
Don't let her ghostly appearance fool you.
เกวน
Gwen, the Hallowed Seamstress, is traveling to the top.
เกวนเนี่ยเป็นตัวละครที่ถือว่าใหม่ในคอมพอสมควรเลย
Okay.
ตอนนั้นเนี่ยคือผมเนี่ยพวกผมกับพวกโปรหลายๆคนเนี่ยไม่ได้แข่งกันละในลีกคอม เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพวกผมอยู่คือ รู้ว่ามันทำงานยังไง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือรู้ว่าตัวละครมันเล่นยังไง แต่ว่าไม่รู้มันทำงานยังไงในแบบว่าในสถานการณ์ 5v5 แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือมันเป็นตัวที่ auto เยอะผมเล่นมาก่อนผมเล่นมานิดหน่อยแบบเล่น
Okay.
normal game เล่นอะไรเงี้ยแบบได้คำๆมาบ้าง รู้ว่ามันแบบฆ่าแทงได้ตัวมันอืดอาดนิดนึงคือผมรู้มีพุ่งแต่แบบนั้นแค่นั้นใช่ปะคือตัวมันแบบแรงแล้วก็แบบอืดอาดนิดนึงแล้วก็แบบเป็นเวทแต่แบบ auto ทรงแบบเล่นคล้ายๆแบบสำหรับผมแบบเล่นคล้ายๆตัวอะไรวะทรงคล้ายๆไอริเลียกับแจ็คแต่ไม่มีพุ่งไปพุ่งมาทื่อๆนิดนึงแบบว่าเนาะ
Her passive, A Thousand Cuts,
ฮะ
empowers Gwen's attacks to deal bonus damage based on the target's maximum health.
เห็นไหมแค่ passive ก็คือแบบว่าเอามาเคาน์เตอร์ไอ้พวกแบบว่าออก Black Cleaver อะไรBlack Cleaver ดีวายเดดแดน blah blah ใช่ไหมแล้วเขาว่าตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับเนาะเหมือนมี Ruined King เอาง่าย
Gwen deals incredible bonus damage against champions.
ๆ แล้ วจะฮิว
They'll be sure to get the point.
มันคือ Ruined King อ่ะมันคือ Ruined King passive คือ Ruined King จบ
Point, you know, because scissors. Oops. Snip Snip is Gwen's first ability.
โอเคเขาเล่นมุกแล้วนะ
When she attacks, Gwen will apply up to 4 stacks of Snippy.
ผมโคตรชอบท่านี้
Activate this ability to snip her scissors and use up your stacks, cutting an extra time for each one consumed.
โคตร ฟิน โคตรฟิน 3 4แล้วก็
The center of each snip deals true damage and applies
ใช่ตรงกลางทำ true damage นะครับ แล้วก็มันเป็น skill ที่ฟินดี แบบว่าคนใช้ก็สนุก คนหลบก็สนุกเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะไม่อยากโดนตรงกลาง คิดซะว่า skill นี้คล้ายๆ skill 2ของเซตลูกพี่ ตรงกลางเป็น true damage เนาะตรงกลางเป็น true damage แค่นั้นเลย
1,000 cuts to enemies hit. Weave yourself a safety net with Gwen's second ability, Hallowed Mist.
อันนี้คือ skill ที่
Summon the Hallowed Mist around Gwen, making her untargetable to all enemies outside the zone.
ใช่จะไม่ตกเป็นเป้าหมายก็คือแบบตีไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าอยู่ข้างนอกเนาะโอเคปะ
While in the mist, Gwen gains bonus armor and magic.
แล้วก็อยู่ในหมอกเนี่ยจะได้เกาะกับกันเวท
Gwen can recast this ability once to call the mist.
เพื่อ ย้ายกดอีกรอบหนึ่งเพื่อย้ายได้ย้ายที่ชึบเห็นปะ
She will automatically recast the first time she attempts to leave the zone. With her third ability,
คือถ้าคนที่อยากแบบว่าทำ damage ก็คือต้องเข้าไปในวงคล้ายๆซินเฉาแต่ถ้าสมมติแบบถ้ามันเป็นเหมือนในคอมนะครับ เวลาลูเซียน culling อย่างเงี้ยมันจะทะลุงงปะซินเฉามันจะเป็นแบบบล็อก มันจะเป็นกริ้ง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 ใช่ปะแต่เนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนแบบมันไม่มีเป้าหมายอยู่ในนั้นอ่ะเหมือนเกวนไม่ได้อยู่ในนั้นอ่ะถ้าคนที่กด skill มาจากข้างนอกนะกันเป้าไม่ได้นะครับเนาะ
Skip and Slash, Gwen dashes forward and gains attack
อันนี้คือ แทบจะเป็น core ของเกวนเลย E กับ E กับ Q ก็คือ skill 3กับ skill 1 dash แล้วก็มัน cancel แบบ reset auto attack แล้วก็ตี E ตีได้
speed.
แล้วก็ทำให้เราตีไกลขึ้นเห็นปะไกลพอสมควรนะ
Okay.
ระยะตีแบบโห มันไม่ใกล้เท่าอเรเลียราคาแต่ไกลกว่านิดนึงแต่ก็ไม่เท่าเทส
Attack range and deals bonus damage for a few seconds.
เจ๋งมาก อันนี้คือความสนุกของเกวนเลยเว้ยคือ E กับ Q แบบมันจิ๊บจ๊บจิ๊บจ๊บแบบตัวมันแบบเก๊ๆๆวะ
Her first attack will refund part of Skip and Stash's cooldown.
ผมไม่อยากเล่น เลยจริงถ้ามันมาแล้วก็
Finally, leave your enemies in stitches with Gwen's
อันนี้คือน่าจะเป็น skill เดียวที่ทำให้เกวนมันไล่ได้แต่รอดูว่าเป็นไง
Needlework. Cast it to hurl a needle that deals damage in a line, slowing enemies for a few seconds and applying 1,000 cuts.
โยน slow เย็บ
After casting Needlework, Gwen can recast it up to 2 more times.
ใช้ได้3 ครั้ง
Fire 3 more needles on your second cast and 5 more on your third
แล้วมันดูดเลือดด้วย แบบว่าเอาง่ายๆแพสมันติด passive ก็คือเวลากด ulti อ่ะมันก็คือตามเปอร์เซ็นต์เลือดอีกฝั่งแล้วก็ได้ดูดเลือด
cast for a painful deadly onslaught of damage.
ส่วนใหญ่เอาไว้เอาเพเลย คือ skill นี่คือแบบว่า คือใน kit ของมันอ่ะหรือในเซต skill ของเกวนนะครับ
Yone
มันแบบว่าแทบจะไม่มีอะไรที่ต้องเล็งอ่ะใช่ป่ะโอเค Q มันต้องเล็งนิดนึงแต่แบบทุกคนน่าจะ get มันระยะใกล้แบบ ulti เนี่ยคือแบบว่าถ้าใช้โดนหลายคนก็คือเราจะรอดเพราะเราได้ดูดเลือดแล้วก็เป็น skill เดียวที่ไล่เพราะว่าคือเรามี skill 3อย่างเดียวแม่งไม่พอเพราะเราต้องมี slow ด้วยแล้วก็ skill ได้แหละเนาะ ulti
The Unforgotten slices his way back from the Spirit Realm as a melee mid and top lane.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโยเนะ ผมชอบเรียกมันว่าไอ้เหี้ยยุงลายเว้ยเพราะว่ามันตัวสีแดงไม่รู้อ่ะมันแบบไอ้เหี้ยเอ้ยมันเป็นยาสุโอะเวอร์ชั่นแบบฟันทื่อๆแล้วก็ดูดเลือดแบบน่ารำคาญอ่ะคือเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นบางอ่าน ว่า
Way of the Hunter makes every other attack extra powerful,
อันนี้ก็คือชึบชึบ
dealing a scaling amount of physical
คล้ายๆเซตลูกพี่1 2อ่ะฟันครั้งที่2มันจะอะไรวะตีเป็นเวท
and magical damage. His
เชื่อปั๊บเลยทุกคนโทรศัพท์เข้าวะโอเคต่อทุกคนอันนั้น passive
first ability, Mortal Steel,
1 2
deals physical damage in a straight
ถ้า1 คือโอ
line. Landing it grants a stack of Gathering Storm, which is tracked in the
1 ชึงแล้วก็ scale กับ attack speed คล้ายๆโอแต่มี แต่อยู่
ability icon. At 2 stacks, Yone dashes in the target direction and unleashes a whirlwind that deals the same damage.
เก็บ พายุครั้งที่ 2 ชิงแต่ ว่า ปกติ ยาโอจะปล่อยออกไปแต่อันนี้จะพุ่งตัวเองไปด้วย
Enemies hit by a dash or whirlwind are knocked up.
Q flash ได้คล้ายๆกากัสเจ๋งมากคล้ายๆ E flash กากัสท่านี้เวลา Q flash นะครับสไลด์ตัวเองไปแล้วเราแฟลชไปทับอีกฝั่งนะก็จะโดนยกแล้วก็โดน damage ด้วยนะ
Use Yone's second ability, Spirit Cleave,
ไอ้ skill เนี่ยเป็น skill ที
to slash in an arc,
่ เท่ดีแต่แบบ
shield based on how many enemies he hits, which
ไม่ค่อยชอบ เจ๋งอยู่ มันคือเหมือนกับปาดเป็นโคนเหมือน skill 2คามิวแต่ปาดเลยแล้วก็ยิ่งอีกฝั่งโดนเยอะยิ่งได้โล่เยอะแค่นั้นเองจบ
is increased if he hits a champion.
จบ
Dive into the
slow ได้ป่าวะจำไม่ได้เขาไม่ slow มันไม่ได้บอก
Yone dashes in spirit form,
อันนี้ก็ คือน่าจะเป็น core ของตัวละครมันเลย
leaving his body behind
หรือว่าเป็นแบบว่าจะหัวใจสำคัญของตัวละครมันคือ กดแล้วปล่อยวิญญาณ ไป
to gain move speed and mark
อ่ะฮะ แล้วเราก็ทำ damage ใช่ป่ะแล้วเห็น mark บนหัวป่ะยิ่งเราทำ damage ใส่คนนั้นเยอะมันก็จะแบบว่า
Yone snaps
คล้ายๆ Death Mark ของเซตอะแต่ไม่ถึงขนาดนั้น มันไม่ได้ extreme ขนาดนั้น แต่แบบว่าถ้าใครนึกไม่ออกมันเป็นยังไง แต่ว่า skill เนี่ยคือมันมีข้อเสียอยู่ก็คือเราจะกลับมาไอ้เหี้ยที่แป้นเราอะหรือไอ้ที่ที่เรากดออกมา1,000,000%ยังไงก็กลับไป ใช่ปะ ถ้าเรากดซอนย่าอ่ะลืมแล้วพอออกมาจากซอนย่ามันก็จะกลับไปมังรู้สึกมันจะกลับไปแบบล้านเปิด
Okay. Snaps back to his body.
คนน่ะชอบคนที่เล่นไม่เป็นตอนแรกๆชอบกด skill นี้โลกกดแล้วจะหนีสุดท้ายแล้วอีกฝั่งยืนรอ แต่ว่ามันแบบว่าในสถานการณ์1 v 2มันเจ๋งอยู่ทุกคนมันคล้ายๆกับ ulti เซตไม่ได้แค่ในเชิงที่ มี mark บนหัวแต่ว่าในเชิงที่คนมันจะรอแบบถ้าเราเล่นเจอเซตอะเราจะรู้ใช่ไหมเซตมันชอบกลับเงา ulti มาอันเนี้ย มันก็จะเป็น feel แบบคนนึงยืนเฝ้าเงาเราอีกคนนึงแบบสู้กับเราแล้วเราก็จะแบบเหมือนเอามีจังหวะ outplay อะจากที่แบบว่าเฮ้ยเขาเฝ้าตรงนั้นอยู่แล้วแบบเราเหมือนฉวยโอกาสจากอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างงี้แจกอยู่
Okay. Detonating the marks for true damage based on how much he dealt while active.
อือหือ
Recast at any time to end the ability.
ใช่เรากดกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วตอนที่เรา snap กลับไปเนี่ยมันแบบเหมือนเป็น immune ก็คือเราไม่โดน CC สมมติเราโดนมาไฟโขกแล้วเรากดกลับพอดีเนี่ยถึงเราโดนโขกไปแต่ตอนที่เรากำลังดึงตัวเองกลับไปก็คือไม่โดนไม่โดน stun ไม่โดนยกนะครับผมเนาะก็เอาไว้ buffer ได้โอเคอันนี้ก็เจ๋ง
Slashes all enemies in his path, blinking behind the last champion hit. He pulls enemies to the center of the line, knocking them
คือมันคือพุ่ง แล้วถ้าติดกับถ้าโดนแชมเปี้ยนอีกฝั่งเนี่ยก็คือมัน feel แบบมันจะไปจอดข้างหลังสุดตลอด งงปะสมมติเนี่ยอาลียืนอยู่ข้างหน้าโยเนะเลยเนี่ยแล้วยาโอยืนปลายอ่ะมันจะรวบทุกคนไปถึงตรงนั้น
up for a brief moment.
ชึบเป็น knock up ด้วย combo กับยาโอได้ โยเนะโอประมาณนั้น
Warwick, the uncaged Wrath of Zaun, is a fearsome melee jungler who
มันเป็น เขาเอาวอวิกมาผมไม่รู้ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าต้องรอดูอ่ะเพราะว่าริฟอะไรเกิดขึ้นได้แล้วขนาดเม ดานี้จะเป็นตัว meta มาตั้งนานเลย
excels at chasing down low-health enemies from all over the map.
แต่ว่าแบบ ตัวมัน
Warwick's passive, Eternal Hunger,
passive Bloodseeker เคยเล่นเปล่ายิ่งเราตีคนเลือดน้อยครับเราจะยิ่งตีเร็ว
Jaws of the Beast.
แล้วเราจะดูดเลือดเยอะประมาณนั้นทรงๆนั้น
His first ability lets Warwick lunge at an enemy to deal a percentage of their max health as magic damage.
เงียบ โอเคอันนี้เจ๋งอยู่ เพราะ
Hold down the ability to charge it. Let go to lunge behind an enemy.
ใช่โอ้ทำงานไม่เหมือนในคอมแฮะ
Follow their movement and deal damage.
คือ skill เนี้ยมันเจ๋งที่มันงึบแล้วมันตามใช่ไหมทุกคนมันตามแฟดด้วย มันตาม teleport ด้วย แบบมันตามทุกอย่างอะคือ skill นี้ตามทุกอย่างงงปะ คือมันตามทุกอย่างจริงๆอะซึ่งก็ต้องรอดูว่า interaction หรือว่ามันจะใน WildRift มันจะ bug ขนาดไหนอย่างเช่นแบบว่า แบบพูดไงดีวะ แบบตามเชนได้ไหมอะไรอย่างงี้พอในคอมตามได้นะแบบเวลาเชนกด ulti แล้วกดให้ถูกจังหวะตามมาด้วยเวลากัดนะฟันเหนียวจัด
Follow your nose wherever it goes with his second ability, Blood Hunt.
โอเคอัน นี้แหละ skill 2 เห็นป่ะมันจะเป็นรอยเลือด
Passively, Blood Hunt marks low-health enemy champions, granting bonus movement speed towards them and attack speed versus low-health enemies.
มันก็ชึบชึบชึ บเอาไว้ล่า
Activate it to mark the nearest enemy champion and highlight the shortest path towards them.
ใช่แล้วก็มันก็จะแบบเป็นระบบไฮไลท์เวลาเรากดก็จะแบบว่าได้กลิ่นเลือดคนที่ใกล้ที่สุด
Strike
blah blah blah
fear into the hearts of your prey with Warwick's third ability, Primal Howl.
อันนี้คือ skill ที่ ทำให้มันเก่ง
Cast once to gain damage reduction and recast Fear.
skill นี้ เมื่อกดครั้งแรกครับมันจะชาร์จ ลด damage ที่เข้ามาทั้งหมด
Slow nearby.
เวลาปล่อยจะ fear
Warwick's ultimate,
เจ๋งมากเพราะว่ามัน combo กับหนึ่ง เข้ากดอันนี้ชาร์จเข้าไปข้างหลังแล้ว fear กลับมา fear ครับเวลาเราใช้เนี่ยเราต้องไปอยู่ตรงข้ามกับอีกฝั่งเพราะว่าเผื่อใครไม่รู้นะครับ mechanic fear ของมีของตัวอะไรบ้างวะ เชียจำไม่ได้นี่ครั้งแรกที่มี fear อะไรปะปกติเราจะมี charm ใช่ไหมครับ charm อะคือเดินตามเรา fear คือเดินออกจากเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้อีกฝั่งไปอยู่ในที่ที่แบบว่าตายง่ายขึ้นนะก็คือเราต้องไปอยู่ตรงข้ามเขาถูกปะ น่าจะนึกออก
Infinite Duress is a skill shot where Warwick leaps forward to collide with an enemy and interrupt their movement.
มันคือ skill shot เห็นวงปะมันจะตามนั้นแหละ
During its short channel, the enemy is suppressed and revealed,
ชึชึชึ ชึ
and Warwick deals hefty magic damage, healing for a percentage. But don't get too comfortable. Infinite Duress can be ended by hard crowd control like stuns, polymorph,
ใช่โดนขัดได้ครับชึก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 แล้วก็ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยวงเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงใช่ปะเห็นปะอันนี้กว้าง
suppressed, and revealed.
แล้วก็เนี่ยพอเล็กลงตาม
Warwick deals hefty
movement speed แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับเป็น
Okay.
คิดของมันอะที่ได้กลิ่นเลือดแล้วมันจะสเกลกับว่าเราวิ่งเร็วขนาดไหนแต่ได้กลิ่นเลือดเราก็จะวิ่งเร็วพอเราวิ่งเร็ว ulti เราก็จะไกลขึ้นแล้วเราก็ ulti ได้แต่ก็แฟดหลบได้ครับแล้วก็โดนขัดได้ด้วย แต่คนที่โดนเนี่ยจะเป็น ติดสถานะ suppress หรือสถานะเดียวกับโดนเซตอุ้มคือทำอะไรไม่ได้เลย เว็ก ซ์
The mid lane harder than a teenager rolls their eyes is
รู้ว่าอันนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากมาถึง ไม่ได้แค่หน้าตาตัวละครมัน แต่ว่าเป็นแบบคิด skill ของมันอะคือผมชอบมากๆ
Vex the Gloomest, with the power
มากๆเลย มันคือ mage assassin เว้ย มันคืออาริ มันคืออาริอะ แต่แบบแต่วิธีการเล่นของแม่งอะมันคือแอนนี่สารบัญอะหมายถึงมันเป็นแอนนี่ผสมอาริอะมันคือลูกของแอนนี่กับอาริ เดี๋ยวทุกคนก็รู้เพราะอะไร
of Angst and her companion Shadow, Vex is a combo-loaded Yordle of Doom, Gloom, and Sarcasm. Vex's passive, Doom and Gloom,
Passive เข้าใจยากนิดนึง
has two parts.
มี2 part
Doom is a meter that fills over time.
เห็นว่า Doom ก็คือเป็นหลอดข้างล่างของเลือดเรา
When it's maxed out, Vex's next basic ability will interrupt dashes and fear all enemies hit.
พอเต็มแล้วเราก็จะ อ้าวชิบหายแล้วมันต้องจิกคืออีกอันหนึ่งใช่ไหมมันมีจิกอยู่เดี๋ยวทุกคนก็รู้ก็คือถ้าหลอดเต็มเนี่ย skill ครั้งต่อไปเนี่ยจะขัด dash แล้วก็จะ fear
Okay.
ขัด dash เดือดมากเลยเนาะ
The second part, Gloom, marks nearby enemy champions who dash or blink within range of
กลุ่ม เนี่ย เห็นว่าเวลาอีกฝั่ง dash หรือ blink เนี่ยก็คือจะแบบกด skill 3คามิลหรือกด2ลีซินเนี่ยมันจะมี mark อยู่บน หัว
with a Gloom mark. The mark can be consumed
เรากิน mark ได้ด้วยตีธรรมดาหรือว่าใช้ skill
by Vex's basic attacks, first and second abilities to deal damage, and refund some of
yes แล้วก็จะแบบว่าทำให้แบบว่าเหมือนลด cooldown ของไอหลอดข้างล่างเราเวลาเรากินตรงนี้ไป
Doom's cooldown.
ก็คือตัวมันอ่ะ มันคือตัวแบบ เคาน์เตอร์ตัว dash อ่ะเพราะว่ามันจะขัดตัว dash ได้เยอะแล้วก็เวลานั่นแหละเวลาตัว dash เยอะมันก็จะ refund passive มันคือมันโคตรเหมาะกับ Wild Rift อ่ะอ่านว่าถ้ามันมาเนี่ยอ่านชัวร์มากว่าตัวนี้โอกาสที่จะไปเป็น meta สูง
Okay.
สูงมากๆเพราะว่า Wild Rift เราเล่นตัว mobility สูงกันเยอะมากๆเลยนะครับไม่เหมือนในคอมเนาะ
Mistral Bolt, Vex's first ability, launches a wave that deals magic damage and detonates
skill หนึ่ง เงียบแบบไอ้เหี้ย skill 3ชวนาแต่ ใหญ่ไปเล็กและตอนไปเล็กมันพุ่งเร็วจบ โอยเคลียร์
Any gloom marks.
wave
After a short delay, the wave accelerates
เห็นที่มันเป็น mage assassin อย่างเงี้ยมันก็เป็นมันมี tag คำว่า mage ใช่ปะคือมันเป็นตัวที่แบบยืนกลางเคลียร์ wave ยืนกลางเคลียร์ wave เดินไปเติม แบบเดี๋ยวทุกคนก็รู้ว่าเติมด้วยอะไรแต่เดี๋ยวดูไปก่อน
but decreases in width.
ก็ได้
Take cover from damage and the world with her second ability, Personal Space.
skill นี้โกงมาก skill นี้ โกงมาก
Vex gains a shield that absorbs damage for a few seconds and damages nearby enemies while also detonating
ปิ้ว skill นี้แหละเว้ยคือความน่าโง่ของตัวละครมันแต่เดี๋ยวมันจะ combo กับ ulti แล้วทุกคนก็จะเห็นภาพว่าตัวแม่งเล่นโคตรง่าย มันง่ายจริงเว้ย เพราะตัวมันอะมันมี skill shot แค่1กับ3แต่พอถึงเวลาใช้จริงอะ มันไม่ใช่ skill shot เพราะเดี๋ยวผมบอกเห็นปะแล้วอันเนี้ย passive เต็มใช่ปะกด skill 2แล้ว fear แต่ตัวมันมี gap closer หรือว่ามี skill พุ่ง
Gloom marks. Looming Darkness, Vex's third ability, sends Shadow to a target location, dealing magic damage, slowing enemies, and marking enemies with gloom on arrival.
อันนี้ skill 3
Shadow increases in size the farther it travels.
เข้าใจแล้วอ๋อถ้ายิ่งไกลมันก็จะยิ่งกว้างโอเคโอเค โอเค get อยู่ skill 1กับ3นี่แหละคือ skill ที่แบบ3 1 3 1เคลียร์ wave ในต้นเกม2ไม่ค่อยได้ใช้
Finally, let all that rebellion be pouring out with Vex's ultimate,
และอันนี้แหละก็คือ ทีเด็ด คือ Cherry on top ของ Vex
Send Shadow flying forward, marking the first enemy champion hit and dealing magic damage.
วู้ โคตรชอบสนุกเฮีย ไกล
Recast, and Shadow will pull Vex
และกดอีกทีหนึ่งเราจะพุ่งเข้าไปแล้วก็ combo กับ skill 2 fear คนละรอบแล้วพออีกฝั่งติด fear เราก็กด3ก็กด1แล้วแม่งก็ไม่ใช่ skill shot อีกต่อไป ใช่3กับ1โดน1,000,000%เพราะเรากด ulti เรากด2ได้โล่ด้วย
to the marked target, dealing even more damage. If an enemy dies shortly after being damaged
ใช่ถ้าตายเนี่ยหลังจากที่โดนไอ ulti ไม่นาน reset
by Shadow Surge, it can be recast at no
บึ้ม โคตรบัน ไม่เป็นตัวที่แบบ เจ๋งอะแบบเวลาแบบคนแรกจะตายปุ๊บแล้วแบบไอ้เหี้ยแบบ คือแม่งคืออาลีอะ ทุกคนพอจะ get จากแบบ reset แล้วแบบ charm ก็คือ fear แทน และ ulti อาลีจากปกติต้องพุ่งเป็น free form หรือว่าพุ่งตรงไหนก็ได้ก็เป็นแบบว่าผูกกับคนเรากดเล็งให้โดนแต่ไม่ต้องกลัวมันใหญ่แล้วก็ projectile ก็ไปเร็วด้วย
Two new support starting items, Spectral Sickle and Relic Shield,
ในที่สุดวะทุกคน ในที่สุดว่ะ
each with a unique focus on offensive and defensive capabilities.
item support
Both items grant up to 3 charges.
ถึงเวลาแล้วล่ะที่ไอ้พวก sup AFK ยืนดูดเงินดูดตังดูดแม่งทุกอย่างเลยแล้วก็ดูดอะไรก็ไม่รู้นั่นด้วย คือเอาง่ายๆครับตอนเนี้ย support ทุกคนเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ที่เราต้องทำเพิ่ม ดู
You can use to apply lane pressure and earn extra gold.
ใช่ เราจะสร้างแรงกดดันในเลนแล้วก็ได้เงินเยอะ ถ้าเราทำได้ดีแล้วอันนี้แหละก็คือจะจุดที่จะบ่งบอกว่าเราเป็น sup ที่ดีขนาดไหนหมายถึงปกติแล้วมันก็คือการกดดันเลนอยู่แล้วกับการไปเดินใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยมันจะได้ความ ได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลยถ้า support คนไหนเนี่ยทำได้ดีกว่า
As long as you have an ally nearby. When you reach 500 gold earned, both items will upgrade when you're out of combat, granting the ward active.
เวลาทำ quest เสร็จเนี่ย หรือได้ 500 เงิน ได้เงิน 500 จากไอเทม support ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนเนี่ย เราจะได้วอร์ด3ต้น โอ้ baby ลีก PC ครับผมหลังจากได้วอร์ด3ต้น แล้วก็เดินไปวอร์ดตืบตืบตืบคุม vision ให้ทีม คือเอาง่ายๆ patch ที่กำลังจะถึงนะครับ support เนี่ยเล่นแทบเหมือนในคอมเลย ต้องทำ quest ในเลนต้องเล่นได้ถูกใช่ไหม แล้วพอเราเงินครบ 500 เราก็ไปทำ vision คือแบบเหมือนแบบ oh my god มันคือกลายเป็นลีคอมเลยทุกคน ซึ่งทำให้ sup เล่นยาก ขึ้น
With 3 wards in stock.
Hey everyone, this is Adnan. Spectral Sickle is an adaptive damage quest item suited for both AD and AP champs.
อันเนี้ยถ้าใครเล่นคอมมาก่อนนะครับ โดยปกติแล้วอ่ะมันจะให้
Spectral
AD อย่างเดียว แต่ในเนี้ยมันไปแทน Spell Thief ไปแทนมีดฟ้า อันนี้คือเวทด้วย เป็นนั่นแหละ
Sickle is an adaptive damage quest item suited for both
Adaptive มันเป็น AD หรือ AP ก็ได้ คือไอเทมชิ้นเนี้ยจะให้กับพวกตัวแบบ sup เลี้ยงแทบทุกตัวเลย หรือแล้วก็เซน่าประมาณนั้น
AD and AP champs. With an ally nearby, damaging abilities and attacks against champions and
การตีธรรมดาใส่อีกฝั่งหรือป้อม oh my god so good คือวิธีเก็บตังค์ของไอเทมชิ้นเนี้ยก็คือต้องแตะตัวอีกฝั่งหรือไม่ก็ป้อม ทุกคนนึกภาพออกไหมวะว่าไอ้พวกนามิหรือโซลกะหรือเล่นตัวเชี่ยอะไรก็ตามที่แบบยืน หิวติดโลฟาร์ม creep อยู่ติดโล มันแบบ มันไม่ได้ ถ้าซื้อไอเทมชิ้นนี้ แต่ว่ามีอีกหนทางหนึ่งเป็นหนทางที่ง่ายกว่า แต่ว่าเดี๋ยวอันจะเอามาเปรียบเทียบแล้วอธิบายให้ฟังว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
Towers consume a charge, up to one per attack or cast, granting
โอ้ผมคิดถึงไอเทมชิ้นนี้ว่าเป็นไอเทมที่ทำให้ support เนี่ยมีพลังเยอะในต้นเกมพอสมควร เพราะว่า เข้าใจป่าวว่า ปกติแล้วอ่ะ support ครับมันจะได้เงินพิเศษเนี่ยก็คือไปได้ฆ่าหรือ assist แต่เนี่ยเราไม่ต้องฆ่าหรือ assist เนี่ยถ้าเรากดดันเลนได้ดีอ่ะ กดดันเลนได้ดีอ่ะ คือปกติกดดันเลนได้ดีอ่ะมันก็ได้เปรียบนิดนึงเพราะว่าอะไรอีกฝั่งแบบว่าอาจจะเสีย creep บ้างต้องกลับบ้าน แต่อันเนี้ยเราจะได้เงินเพิ่มโอเคปะ
Okay.
support จะได้เงินเพิ่ม ถ้าเรากดดันเลนได้ดี
Relic Shield is a bonus
อันนี้คืออีกอันหนึ่งอันนี้แหละคือ easy mode กว่า
your team charges to execute
คือตี creep ครับ แล้วมันเลือดประมาณแบบ 40 30 40 50% สเกลกับเลือดเราอ่ะมันจะฆ่า minion ทิ้ง แล้วพอฆ่า minion ทิ้งเนี่ยเรากับเพื่อนอ่ะจะได้เงินเต็ม เงินเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยพวก AD อย่ามาร้องวายๆเวลาsupport เวลาจะตี Relic Shield โอเค
Okay.
Minions below half health, granting gold to you
ไอเทมชิ้นเนี้ยจะเหมาะกับพวกตัวแท้ง นอตเทสลีโอนาบอม whatever กาลิโอซับลาคาน จะเหมาะกับพวกตัวที่ไม่ได้ตอดแต่เป็นตัวใส่หนัก เพราะว่ามันไม่มี skill ในการตอดและทำเงินได้เร็วขนาดนั้นเขาเพิ่ม boots ขึ้นมาด้วย
Enchants.
ไหนดูซิว่าคืออะไร
Deal extra damage when you equip the Meteor Enchant. This small but mighty common is ideal if you're looking to add more magic damage to your team comp, or you need a little extra burst to set up your CC and combos.
ฮะ
Protect
เดี๋ยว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 อะไรอะ
adding
Meteor หรืออุกกาบาต
support enchants.
Deal extra
สร้างความเสียหายเพิ่มเติมเมื่อคุณติด ตั้ง
damage when you equip the Meteor Enchant. The small
มันคือ Redemption ใช่ไหม มันคือ Redemption ผมเข้าใจถูกปะแต่ไม่ฮิว
but mighty comet is ideal if you're looking to add
ตุ้ม ไม่เห็น
more magic damage to your team comp.
ให้หรืออยากว่าเวทเพิ่มเพื่อเตรียม CC และ combo
Or you need a little
คือมันก็แค่ตั้มลงมาจบเลยเหรอ แต่ผมต้องไปอ่านเทคอีกทีนึง แต่น่าสนใจอยู่
enchant is being added to amplify already existing protective options
Protect อย่าบอกนะว่า มันคือมีใครเหรอวะ
for enchanters that might want some extra oomph for a shield or heal at a specific moment.
ฮะ ฮะ
With Meteor Enchant
What เดี๋ยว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 
is being added to amplify already
เพื่อ
existing
ตัวเลือกการป้องกันที่มีอยู่สำหรับผู้เสริมพลัง
options for enchanters that might want
ที่อาจจะมีโหอยากมีพลังมากขึ้นสำหรับโล่ป้องกันหรือฮิวในช่วงเวลาโอ้ฉลาดมาก ฉลาดมากเจ้า Riot โอเคจากที่ผมเข้าใจแล้วอ่ะมันคือกดปุ๊บโล่หรือฮิวครั้งต่อไปอ่ะจะมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เป็น feel แบบ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นแค่ไอเทมแบบกด barrier ให้ โอเค โอเค มันไม่ได้ซื่อบื้อขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้แบบง่ายโง่ขนาดเหมือน Locket โอ้เฟี้ยวอยู่นะอ่านว่าอ่านชอบเหมือนกันอันนี้อ่านชอบอยู่อ่านชอบอยู่แต่
Okay.
มันคงไม่โกงไปเนาะแต่เจ๋ง Redemption เดี๋ยวนี้เนี่ย ถามว่ามันฮิวได้ไหมก็ได้อยู่แต่ว่า ทุกคน get ว่าการที่เราต้องมากดแล้วก็ยืนรอหรือ คือผมจากที่ผมใช้ Redemption มาเยอะ Redemption เนี่ย punish หรือว่าลงโทษทีมเราเนี่ยมากกว่าที่จะให้รางวัลทีมเราในหลาย ๆ ครั้งเพราะว่าเวลาเรากดเนี่ย เพื่อนแม่งก็อยากไปได้อานิสงส์ตรงนั้น แต่ว่ามันก็ทำให้ position ของเพื่อนแม่งแบบ awkward เพราะว่าแม่งเห็นแสงลงมาแล้ว แต่แม่งไม่ลงมาสักที แล้วก็เพื่อนก็ตายแบบบ่อยเหี้ยๆ get ป่ะแล้วส่วน damage part แม่งก็ไม่เคยเป็นอะไรขนาดนั้นอะ
The Locket enchant has always been generally powerful and checks a lot of boxes as far as support enchants go.
Yes, please. Yes, please. ใช่เขาบอกว่ามันเป็น ไอเทมที่โหด
We're scaling back its capabilities, making its shield magic.
ทำให้กลายเป็นโล่เวทดีครับ เพราะว่ามันง่ายโง่เกินไปในหลาย ๆ จังหวะ ถึงอันจะใน10ครั้งอ่ะ ผมเห็นประมาณ8ครั้งอ่ะ ที่คนไม่ชอบกดแบบ เฮ้ยกำลังจะเดินไปสู้ แต่ยังไม่สู้นะ แค่เดินเข้าไป กด แบบเปลืองโล่จัด แต่ทำให้มันเป็นโอ้เนี่ยกลายเป็น Locket อะยิ่งใช้ยาก แล้วก็เป็น comp specific ด้วยแบบว่าเชิงแบบ โอเค เราจะออก Locket ก็ต่อเมื่อไรครับ เจอซิกถูกไหมเจอซิกเจออะไรที่เป็น AOE เวทหนักๆโอริ มันยิ่งทำให้เรากดแบบว่า Locket เนี่ยยากขึ้นอีก ปกติเนี่ยไอ้คำว่ายากเนี่ยมันคือมันกดให้มันคุ้มยากเพราะว่ามันให้โล่ห้าคนไงเข้าใจปะแต่ถ้ากด save คนเนี้ยมันก็แบบง่ายโง่ได้อยู่แบบไปกดอย่างอื่นดีกว่า
We're experimenting with the new,
1-1ว่ะ
never before seen in Wild Rift 1v1 game mode.
พร้อมยังทัวร์นาเมนต์1-1ทุกคน แต่ผมไม่ลงนะ ผมพลาดส่งนั้นได้ปะ
Queue up to duke it out on the Howling Abyss against a single PvP opponent.
กดง่ายๆโง่ๆทุกคน1 kill หรือ creep 100 ตัว
Okay.
ซึ่งในนี้ไม่รู้จะนับเป็นเงินหรอหรือ1ป้อมแตกเกมจบเลยเกมจบเลย บุ้ม
We wanted to add another AP vamp item
ไอเทมชิ้นนี้ คล้ายๆหน้ากากเลียนรี่ผสมกับHextech Gunblade เป็นไอเทมที่ยิ่งสู้เนี่ยเราก็จะยิ่งทำ damage มากขึ้นแล้วก็มีดูดเลือดเวทในนั้นด้วย
as the Hextech Gunblade felt a little too narrow in its usefulness.
ดีมากกับอาคาลิ ถูกต้องแล้วเขาเลือกมาถูกตัวมาก โหดมาก
Rift is also getting a Wild Rift makeover.
ไอเทมชิ้นนี้
It's an ability haste AP item that can compete with popular AP damage items like Rabadon's Deathcap.
ได้ลด cooldown ฮะ ได้ลด cooldown ได้ AP อุ้ยแต่เขาไม่ได้บอกเรื่องได้ movement speed อ่ะเพราะอันนี้ในคอมได้ movement speed เดี๋ยวเราดู stat อีกทีนึงก็ได้ครับ
Players want to be confident that their teammates are playing their best champs, so we're adding a new gate for Legendary Queue based on your champion mastery score. If you want to play a new champ, you'll need to get some experience in
ฮะ โอ้
another queue first.
โอ้โอ้แบบโอเคจะถ้าผมเข้าใจเนี่ยมันเป็น feel แบบว่าเราอะต้องเล่นตัวนั้นมาแบบหรือว่ามีแต้มของตัวละครนั้นมานิดนึงเราถึงจะเอามาเล่นใน Legendary Rank ได้ เพราะผมคือไอคนนั้นแหละเวลาผมอยากเล่นตัวอะไรพิสดารเนี่ยผมจะกด
Okay.
Legend Rank เพราะทุกคนยังไงก็ไม่เห็นชื่อผมอยู่แล้วผมก็เล่นง่ายๆโง่ๆผมซื้อ Side of Yi มาผมก็เล่นแล้วก็โดนด่าผมก็ด่าแม่งกลับก็คงจบกันบ้างคิดว่า
Self-love, or is it obsession?
แต่ก็โอเคมั้งคิดว่า
Glorious Crimson Draven arrives to take over Ranked Season 7.
โอเค
Play ranked games to unlock him from the season's reward tab starting in October.
โอเค ได้ Wild Pass
I'm sure that you're dying to learn about next season's Wild Pass champion and theme.
ใช่อยากรู้มาก
But first, there are some updates coming that we wanted to share.
มีอัปเดตที่เราอยาก จะบอก
Mainly that Wild Pass progress and reward claiming has changed.
เปลี่ยนไปแล้ว
The bonus rewards section is now the Wild Pass Emporium.
Emporium
Pass progress is changing from a linear track for levels 51 to 75 into an exchange where you can claim rewards in any order you like.
ที่เราเลือกได้เองดี
Claiming enough Emporium rewards grants you an upgraded Wild Pass skin augment.
ดี
Additionally, there are two new ways to earn experience. All players will have a set of simple, repeatable missions for playing matches that give a constant stream of Wild Pass experience.
อ่ะฮะ โอเค
These missions have a cap and reset each week, giving players steady momentum simply for coming in and playing games.
ภารกิจ อือฮึ
For Elite Pass purchasers, new seasonal missions are being added to help them attain all the rewards
Farming Master มึงอย่าบอกนะว่ามันมี quest ให้กูเล่นป่าด้วย <gasps> นี่คือเปลี่ยนที่ดีมาก เพราะว่าทุกครั้งที่ผมเปิดไอ้หีบนรกนี่ ผมได้ป่าบ้างแหละ กลางบ้างแหละ บนบ้างแหละ ไม่เคยได้ skin support เลย ซินเฉาผมล่อมา2 skin ละ จะครบอยู่ละ ฟิตอีก2 skin ชิบหาย ดีมาก เราเลือกเลนได้ครับว่าอยากให้มันอยู่ในเลนไหน
In this season's Wild Pass, Superhero Jayce is ready to leap over tall
ได้ก็ เป็นได้นะ
buildings and into team fights. Unlock him when you reach level 50 in your Wild Pass.
ฮีโร่นะ
Claim his Ascended
ไปเท่วะ มันทรงแบบซูเปอร์แมนอย่างงี้ก็ไม่รู้เนาะ
superhero skin by playing matches and claiming epic
โอ้เท่วะ เลือกฝั่งแล้วก็เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เลือกฝั่งอีกแล้วกูอยู่ฝั่งไหนไม่เคยชนะล่าสุดจำได้เลยครับผมไอ้เหี้ยมังกรจำได้ไหมจำได้ไหมที่มีแอดอะไรเลียนโซไคสะ แม่งเอ้ยแต้มสวิงชิปหายตอนแรกส่งมาอย่างดีอยู่ดีๆกลายเป็นที่โหลไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคเราต้องฝึก fighter เหรอ
In the tournament and help you earn rewards.
อ๋อเหี้ยแค่มีออกกำลังกายด้วยทุกคน training exercise damage per second stamina อ๋อเล่น turn based เหรอ
Even if you can't queue up for games every day.
ฮะ
Just like the fighters in the tournament, we've been training up and studying the ways of the Rift these past couple years.
โอเค
And using everything we've learned, we'll be celebrating all of you and giving out free goodies. We've loved hearing your feedback,
อ่ะฮะ ก็เป็นอีเวนต์สนุกสนุก
and we can't wait to celebrate these epic moments with you during our Power Spike party.
ว้า วอันนี้คือนี่ ใหม่นี่ว่าเนาะน่าจะเป็น แบบว่า
Thank you so much for playing and sticking with us during this wild journey.
loading screen หรือแบบ background อัน ใหม่อู้สวยเนาะ มีจิงอยู่ตรงกลางนะ
Then, make way for the Vex Parade, I mean,
ฮะ
Bewitching Vex Bingo event. Laugh and play a little.
เอ๊ะผมรู้ว่าตอน Vex เข้ามาในลีกคอมเนี่ยมันมาพร้อมกับ skin แสงสว่างที่ผมชอบมากแต่ว่าอันนี้มันแบบนี้ขอทีเด็ดมาหน่อยเถอะ นี่คือหนึ่งใน skin ลายที่สวยที่สุดของลีก Space Groove หวังว่าจะมาอีก Crystal Rose ตัวนี้ไม่มีในคอม โอ้โหทำไมมันเหมือนตัวละครใน Genshin Impact เลยว่าขนาดผมไม่ได้เล่นผมยังรู้สึกเลย ใส่หน้ากากข้างเดียว Supreme Cell เซตวิเชียเย็ดเคโชว์หน้าเซตครึ่งนึงด้วยเทไปอัพเปล่าหูเชียเท่จัดเลยวะ เคนเนน อันนี้ก็คือทัวร์นาเมนต์อันนั้นใช่ไหมที่เขาบอกไปกิจกรรมตอนตุลานะครับผม แล้วเมื่อกี้มีเซตด้วยเซตลูกพี่ที่ต่อยกับเซตนินจา เป็น skin ที่ MF หลายคนใช้เยอะเชี่ยแต่ว่าผมไม่ชอบเลยว่ะคิดว่า Ruin MF เจ๋งกว่าแต่ไม่เป็นไร มันเจ๋งตรงปืนมันเป็นเทียนแล้วก็โมเดลบนหน้า Bewitching West ผมไม่เคยเห็นในคอมแต่ว่า not bad มั้ง โอเคเงากลายเป็น outline สีส้มจาก outline สีฟ้าได้อยู่ มอร์กาน่าทุกคนในจักรวาลในลีคอมต้องเล่น skin นี้ ไม่เป็นไร เชียเอ้ยแม่งไม่ใช่ sup fuck อะไรอะโอกอดวอลวิก ในคอมไม่มีหรือเปล่าอันนี้เป็น skin theme แบบว่าทรงๆเดียวกับไอ้นั่นอะ วอลีแบร์วอลีแบร์ที่เป็นแบบร่างแบบหมีบ้าเธอคนเคยเล่นในคอมมั้งแต่ก็ดูเท่เนาะเป็นกะโหลกกะโหลก
That's everything for this update.
แค่นี้
Summon your inner scene kid with a moody selection of new champions and save the date for the many events ahead.
แค่นี้ ไม่ Space Group มาแค่เกวนตัวเดียวเหรอไอ้ skin อวกาศอะทุกคนมันสวยเฮี้ยๆผมบอกให้ของลักซ์ของนัสของหลายตัวจริงๆ
All in the Power Spike patch. Thanks for listening, and as always, we look forward to seeing you on the Rift.
ว้าว Holy shit โอเค